ข่าวด่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์แบบนี้แอนออรดีถึงขั้นมาคอมเมนต์แบบตกใจสวัสดีค่ะพี่น้องมาพบมาพอกับช่องอุ้มยอดรักชาแนลนะคะเนาะเมื่อนี้ก็บมิเรื่องมีล่ามาวอาสุพี่น้องฟังคือเก่าละค่ะพี่น้องเมื่อนี้ก็จะมาเล่าอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องในฟังด้วยค่ะเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีข่าวด่วนเลยนะคะ ทีหลายๆคนเอฟซี FC, หลายๆคนตั้งหนา้าตั้งตารอคอยนะคะเนาะต้องเกินก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้เนาะไดมีโอกาสได้พูดคุยเกี่ยวกับประเด็นของไข่ตัวเกี่ยวมิวสิกนะคะเกี่ยวกับวงหมอลำเนาะพี่น้องเนาะกาซิมีเช่าเน็ตหลายคนนะคะเนาะเพิ่นจะมักจะเอาไข่ตัวเกี่ยวมิวสิกนะคะไปเปรียบเทียบกับหมอรำแพล่าๆนะคะวงหมอลำแพล่าๆเนาะ ว่าผู้ดงานหลายกว่ากันผู้ดงานหน่อยนะคะซึ่งเอาไปเปรียบเทียบกันบ่ไดดเด้อค่ะเดอ้อเพราะว่าวงหมอลำ่ำแพลวพราวเพิ่นเป็นหมอล่ำเนาะคะ่ะส่วนค่ายตเกียวมิวสิกนี่เพิ่นเป็นค่ายเพลงค่ะเป็นค่ายเพลงลูกทุ่งอินดี้นะคะทุกคนพี่น้องก็แยาไปเอามาเปรียบเทียบกันเด้อค่ะเดอ้อเนาะแล้วก็หลายๆคนนะคะก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ว่า ค่าตโตเกียวมิวสิกนี่ตั้งแต่พยาบาลฟินแลนด์เพิ่นออกมาจากวงหมอลำแพ้วเนะคะเนาะว่าวงเพิ่นเนี่ยว่าค่ายเพิ่นเนี่ยสิบไปรอดหรือบม่รอดหลายคนก็บ,บอกว่าบม่รอดดอกยังบ่มีผู้ใดไหูจักจักสิบไปตังงวงจังไหนไปบริหารจังไหนประสบการณ์เพิ่นกับบอไมนะะเนาะค่ะเนาะล่าสุดพี่น้องล่าซุดเป็นจัาไหน,นล่ะคะพี่น้องเห็นโพ์ของพยาบาลฟินแลนด์เราออกมาโพดลรไปคะ่ะ พยาบาลฟินแลนนะคะหรือบอร์ดบิกของเฮาออกมาโพสลงเฟ b บุกส่วนโตค่ะเฟดบุกซอวาทิติวุตวารุณนะคะพี่น้องเพิ่นนอะโพดว่าจังไหนไปฟังค่ะเดี๋ยวสิอ่านสุพี่นองฟังเด้อบอรดบิ๊กนะคะเพิ่นไอโพว่าซุ่มซ้อมมาหลายเดือนสิ้นเดือนนี้คุณจะได้เห็น เปิดลูดูการหมอลำเรื่องต่อก่อนวงใหม่โตเกียวบันเทิงศินวันที่28สิงหาหนี้ว่าสันพี่น้องเบิงงเค่ะพยาบาลฟินแลนด์แลโพด์ล่งนะคะในเฟ e บุ o k เซินโตพี่น้องหลังจากที่เพิ่นโพดนะคะเอฟซนะคะกะเข้าไปคอมเมนต์รัวๆค่ะล่าสุดค่ะ คุณแอนออรดีนะคะเนาะคุณแอนออรดีนะคะเข้าไปคอมเมนต์นะคะว่าป้าส้านข้ามเดียวพี่น้องคุณแอนเพิ่นกรสิตกใจใเฮง,งขึ้นกันค่ะเพิ่นกสิบอคิดว่าทางพยาบาลฟินแลนด์น,นี่แล้วสุ่มค่ะพี่น้องสุ่มสิเปิดวงหมอลำ่ำเนาะเป็นจาน้าไหนละ่ะพี่นอ้องบ่คิดบปฝันว่าพยาบาลฟินแลนด์แล้วสิเปิดวงหมอลำเป็นบ่คขาพี่น้องเป็นจาน้าไหนก็ ต้องถาเบิงถาหลุน,นะะด้ค่ะเด้อวันที่28สิงหาคมเนาะโมเมนต์ตาคุณแอนออร์ดีเขามาคอมเมนต์เนะะี่ยค่ะเอฟซีหลายๆคนเพิ่นกับเขามาคอมเมนต์ขึ้นกันเพิ่นคอมเมนต์ว่าจังไหนเนี่ยเดี๋ยวมาฟังกันค่ะพี่น้องเอฟซีนะคะเพิ่นกับเขาเขามาคอมเมนต์บอกว่าซอแอนใจเกินร้อยก็ปังๆอยู่แล้วคะ่ะว่าซัน นนะะนะคเาทางบอสบิ๊กเข้านี่นะคะกัมมะตอบคอมเมนต์ของซอเอ็นนะคะเป็นรูปหัวใจสีดวงนะคะแล้วก็เอฟซีทุกคนก็บอกรอค่ะรอค่ะเอฟซีเพิ่นกันมมะคอมเมนต์รัวๆนะคะบอกว่าหมอลำน้องใหม่ใจบริสุทธิ์ได้เกิดแล้ววันเพิ่นว่าเนาะหลายคนก็รอคอยนะคะเนาะบางคนก็นบอกว่าทำหลายอย่างมากเลยคะ่ะบอสบิ๊กนะคะเนาะหลายคนก็นบอกว่า อ่รอนะคะขอให้ปังปังใส่ชุดเพชรคือสิมิตะคนล,ละรอสวยๆเนาะเพิ้ลวานะคะนี่แหละค่ะกำลังใจจาก FC แม่แม่พี่พี่เนาะคะ่ะเนาะที่เพิ่นค่อยเป็นกำลังและแรงใจให้บอดบิ๊กบ่วบอดบ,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 บิ๊กเฮ็ดยังนะคะเพิ่นกะให้กำลังแรงใจนะคะเนาะ,ะค่ะซึ่งโพสต์นะคะที่เอามาบอกสุพี่น้องฟังเหมือนเนี่ยคือบอดบิ๊กเพิ่นโพสต์ลง เฟซบุ๊กส่วนตัวของเพิ่นเองเลยด้อค่ะบอได้ไปก๊ก็ปีมาจากไซนเนาะค่ะเนาะเป็นโพสของเพิ่นโดยตรงเลยนะคะเนาะ f อทุกคนกับมาคอมเมนต์ต่างหนา้าต่างตารอคอยมาโดนแล้วบอดมาสันซึ่งตอนนี้นะบอดบิ๊กนี่เพิ่นเฮ็ดลายซิงหลายยางแห้งค่ะหลังจากที่จบกิจกรรมแคงกิล่าสีมานี่เนาะเพิ่นกับโพสแบบด่วนๆเลยนะคะเนาะบอดบิ๊กนี่ คือเล่าคิดธุรกิจตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะทำให้เอฟซีพี่พี่แม่แม,แม่เนี่ยเซอร์ไพรส์ได้อยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเอ้ยเนี่ยล่ะเพิ่นเฮ็ดอย่างนักธุรกิจเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดอย่างเอฟซี FC ก็ค่อยเชย่์ยนะคะเนาะเอฟซี FC ก็ค่อยสนับสนุน พี่น้องก็อย่าลืมเดอ้อพอเพิ่นตังง่วงออกมานี้นะคะวันที่ยี่แปดสิงหาเนี่อย่าลืมจิตตามบอดบิ๊กเดอ้อเพื่อว่าผู้ใดมีงานมีการกระจ่างบอดบิ๊กใดเด้อค่ะพี่น้องเห็นแล้วก็ดีอกดีใจนะคะเนาะตื่นเต้นเลยค่ะว่าเพิ่นสิออกมาได้รูปแบบใดทุกคนก็ต้องมาล่อลุ่นกันเด้อผู้ใดที่เคยเ้านะคะเนาะว่าบอดบิ๊กอันมานี่ใครโตเกียวมิวสิกสิไปรอดหรือบ่รอด ที่เป็นจังไหนเนาะออกจากแพ่าวนี่ไปได้บ่โดนดอกพนวานะคะเป็นจ้าไหนล่ะพี่น้องบานที่นี่เนาะบอดบิ๊กเพิ่นกับมีความสามารถนะคะเนาะในสิเปบันทึกรลยการในสิรดแห่เนาะค่ะเนาะต่อไปนีก็สิมีวงมอเลมวงใหญ่อีกลหละค่ะพี่น้องแล้วก็เท่าก็ต้องมารอลุนว่านอนาคตนี่บอดบิ๊กแล้วสิเห็ดอียงเนาะพี่น้องเนาะแต่เสื้อค่ะว่าวงหมอ่ลา ของบอดบิกนี่ชื่อวงโตเกียวบันเทิงศิลป์ภาษาพี่น้องเสื้อวานเล่าต่องเฮดออกมายิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ท่านสมัยแนนนอนพี่น้องเนาะล่อรลุนน้ำกันด้วยค่ะพี่น้องเด้อล่อลุนน้ำกันค่ะค่ะพี่น้องมีความเห็นจังใดนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้สามารถคอมเมนต์ลงในใต้คลิปได้เลยค่ะเด้อาฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะเพื่อสิเป็นกำลังใจและก็เพื่อจะอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันต่อไปสำหรับมือนี่สาอุ้มมีก่อนมาฝากพี่น้องด้วค่ะเด้อก่อนสิจบคลิปด้วค่ะเด้อเป็นพญาอีสานบานเฮาด้วค่ะเด้อครบค้นเบิงหนาขาวงามงามยาเฝ้าเสือ้อ บาดเมื่อขมเขียดแค้นซิอุกเอาอังซ่วงพี่น้องเอ้ยหลายๆคนก็สิว่าแปลว่าอย่างมาตีเดี๋ยวสาอุ่มสิแปลซื้อฟังด้วยค่ะเด้อการที่จะคบหาสมาคมกับผู้ใดให้เบิ่งให้ละเอียดรอบคอบอย่าดูแค่รูปร่างหน้าตาภายนอกนะคะ ค่ะก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความจเจริญล่ลำาุ้ยกันทุกผู้ทุกคนด้อค่ะเด้อสาอุ้มขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันไหมได้พี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ